เปลวเพลิงคู่ เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ การเติมเต็มอันศักดิ์สิทธิ์ ชื่อทั้งหมดเหล่านี้มีความหมายเหมือนกัน เช่นเดียวกับ เมื่อน้ำของแม่ตั้งครรภ์แตก เช่นกัน เมื่อแหล่งศักดิ์สิทธิ์ แสงสว่าง ความรัก พระเจ้า หรืออะไรก็ตามที่คุณเรียกมัน แตกจากที่ซึ่งประกายไฟทั้งหมดมา เด็กน้อย ที่ขณะนั้นเราเป็นมนุษย์สองเพศ นั่นคือชายและหญิงหลอมรวมกัน เมื่อเราออกไปสัมผัสประสบการณ์การสร้างสรรค์ เราจะทัวร์ในระดับต่างๆ ทั้งในความเป็นจริงของอีเทอร์ และในความเป็นจริงของสสาร หากณจุดใดของการเดินทางของเรา เราตัดสินใจที่จะนำร่างกายไปไว้ในที่หนึ่ง ในล้านโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งโลกเหล่านั้นที่สั่นสะเทือนจากมิติที่สี่ มิติที่สาม มิติที่สอง และมิติที่หนึ่ง แล้วมันก็เกิดขึ้น ที่เราต้องแยกตัวเองออกจากเปลวเพลิงคู่ของเรา หรือส่วนประกอบอันศักดิ์สิทธิ์ เหตุผลก็คือ ร่างกายที่มีมิติต่ำกว่า ไม่สามารถรองรับการสั่นสะเทือนของจิตวิญญาณสองเพศได้ มันมีพลังมากเกินไป และร่างกายที่ถูกใช้เป็นอวตารก็จะหายไป เมื่อเราแยกจากเปลวเพลิงคู่ของเรา เพื่อเข้าสู่ร่างกาย แต่ละส่วนประกอบจะอุทิศตัวเองด้วยเจตจำนงเสรี เพื่อเดินทางผ่านพื้นที่ทางกายภาพ ภายในมิติและความหนาแน่น ที่พบพวกมันในช่วงเวลาหนึ่งของการเดินทาง ผ่านมิติและความหนาแน่นของสสาร เราจะพบกับส่วนเสริมอันศักดิ์สิทธิ์ของเราอีกครั้ง และแก่นแท้ของเราก็เริ่มสัมผัสถึงพลังงานอันมหัศจรรย์ของการเป็นส่วนเติมเต็มของเรา ดังที่คำกล่าวว่า เมื่อใดก็ตามที่คนสองคนพบกัน โลกใหม่ก็ถูกสร้างขึ้น การพบกันที่เรียบง่ายของพวกเขาทำให้ปรากฏการณ์ใหม่ ที่ไม่เคยมีมาก่อน และไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และด้วยปรากฏการณ์ใหม่นี้ ทั้งบุคคลจึงถูกดัดแปลงและเปลี่ยนแปลง คุณสร้างความสัมพันธ์ แต่ความสัมพันธ์นั้นก็สร้างคุณเช่นกัน หากความสัมพันธ์ของเรากับผู้คนที่มีความเข้าใจอันดี ที่ว่า อีกฝ่ายจะต้องได้รับอิสรภาพโดยสมบูรณ์ เพื่อที่พวกเขาจะยังคงเป็นสิ่งที่พวกเขาเป็นต่อไป บางทีอาจมีการเปิดเผยความงดงามมากขึ้นเรื่อยๆ ในแต่ละช่วงเวลา ทำให้ความรักของผู้คนเป็นอิสระ ทำให้ผู้คนไม่ครอบครอง แต่สิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ ในการทำสมาธิ คุณค้นพบความเป็นตัวตนของคุณ ความใกล้ชิดกับหญิงหรือชาย ดีกว่าการมีความสัมพันธ์แบบผิวเผินมากมาย ความรักไม่ใช่ดอกไม้ตามฤดูกาล มันต้องใช้เวลาหลายปีจึงจะเติบโต และเมื่อมันเติบโตขึ้นเท่านั้น ที่มันจะไปไกลกว่าชีววิทยา และเริ่มมีสิ่งทางจิตวิญญาณในธรรมชาติของมัน ในการรับประกันและความแน่นอนอยู่ที่ภายใน ไม่มีข้อสงสัยหรือความกลัว มันจะเป็นคำมั่นสัญญาจากหัวใจของสิ่งมีชีวิตทั้งสองที่เกื้อกูลกัน แต่ไม่เคยมีใครพูดว่า การค้นพบเปลวเพลิงคู่ของเราเป็นการรับประกันการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เปลวเพลิงฝาแฝดมีชีวิตอยู่เพื่อกันและกันเสมอ ไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นใดในโลก ที่สามารถทำให้พวกเขามีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นได้ วิญญาณสองดวงที่พระเจ้าได้ทรงสร้างไว้ รวมกันเป็นหนึ่งเดียว กำลังจะหลอมรวมเข้าด้วยกัน ด้วยพลังที่ไม่มีอะไร และไม่มีใครสามารถแยกพวกเขา ออกจากกันได้ นอกเหนือจากความจริงที่ว่า พวกเขาจะไม่มีความกลัวแม้แต่น้อย เกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกเขาจะรู้จักกันอย่างมั่นใจ และจะไม่มีวันอยากแยกจากกัน มนุษย์พบกับเปลวเพลิงคู่ของเขา สิบสอง ครั้ง ในระหว่างการจุติบนโลก แต่บ่อยครั้งการเผชิญหน้าดังกล่าว หมายถึงความตายของความรักนั้น เนื่องจากเงื่อนไข ของการดำรงอยู่ตรงกันข้าม กับการรับรู้ถึงความรักที่สมบูรณ์แบบ และสมบูรณ์แบบอย่างยิ่ง ในขณะที่บุคคลนั้นถูกฉายออกมาเป็นประกายไฟที่ส่องสว่าง ซึ่งพุ่งเข้ามาจากอกของพระผู้สร้าง ในความเป็นจริงแล้ว พระองค์ ทรงเป็นสองสิ่งมีชีวิตในหนึ่งเดียว สองซีกที่เติมเต็มกันและกันอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ละคนกลายเป็นคู่กันโดยสมบูรณ์ของอีกสิ่งหนึ่ง จากนั้นทั้งสองซีกนี้จะแยกออกจากกัน และจะมีวิวัฒนาการแยกจากกัน โดยแต่ละซีกจะเคลื่อนไป ในทิศทางที่แตกต่างจากอีกซีกหนึ่ง ถ้าพวกเขาสามารถจดจำกันและกันได้ ตลอดวิวัฒนาการ นั่นเป็นเพราะ แต่ละส่วนมีภาพของอีกฝ่าย ที่สลักไว้ ในส่วนลึกของความเป็นอยู่ ราวกับว่าแต่ละส่วนได้ประทับตราไว้ ให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง โดยวิธีนี้ มนุษย์ทุกคน จะมีรูปเปลวเพลิงคู่ เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในตัวพวกเขา จริงอยู่ว่า มันเป็นภาพที่คลุมเครือมาก แต่มันก็มีอยู่จริง ด้วยเหตุนี้แต่ละคนมายังโลกด้วยความหวังที่ไม่แน่นอนอย่างยิ่ง ว่าเขาจะสามารถพบวิญญาณที่สามารถมอบทุกสิ่งที่เขาต้องการให้กับเขาได้ และหลังจากนั้นก็จะมีความกลมกลืนและหลอมรวมที่ไม่อาจอธิบาย ระหว่างทั้งสอง คุณรู้ไหม คุณทุกคนเคยคิดว่าวันหนึ่ง คุณจะพบกับดวงวิญญาณอันเป็นที่รัก ซึ่งใบหน้าที่คุณสงสัยอย่างคลุมเครือ นี่คือภาพที่คุณมีอยู่ในตัวคุณ แม้ว่าจะอยู่ในระดับลึก จนคุณไม่สามารถแยกแยะได้ชัดเจนก็ตาม คุณเคยพบเห็นคนคล้ายๆกัน บนท้องถนนไหม จนทำให้คุณอุทานว่า นี่เธอ นี่เขาเอง นั่นสินะ ราวกับว่าเกิดการหลอมรวมระหว่างบุคคลนั้น กับภาพที่คุณจารึกไว้ ลึกลงไปข้างใน ในช่วงเวลาเช่นนี้ ชีวิตทั้งชีวิตของคุณเปลี่ยนไปจนถึงขั้น ยอมทุ่มทุกอย่างเพื่อตามหามันอีกครั้ง หากสิ่งนี้เกิดขึ้น และคุณสามารถพูดคุยกับจิตวิญญาณนี้ได้ ทุกอย่างดูสวยงามสำหรับคุณ ชีวิตดูเหมือนจะเป็นฟองสบู่อยู่ในตัวคุณ คุณจะก้าวหน้าในทุกสิ่งที่คุณเสนอ และหลังจากความสนิทสนมมาระยะหนึ่ง คุณจะพบว่าสิ่งนั้นไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง คุณจะรู้สึกผิดหวัง และสุดท้ายคุณจะทิ้งเขาไว้เพื่อค้นหาต่อไป ต่อมาดูเหมือนว่าคุณจะจำได้ว่า TwinFlame ในบุคคลอื่นเป็นครั้งที่สอง คุณจะมีความสุขและแรงบันดาลใจหลั่งไหลอีกครั้ง คุณจะรู้สึกตกหลุมรักอีกครั้ง แต่ในประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอย และคุณจะรู้สึกอีกครั้งว่ามันไม่สอดคล้องกับภาพที่คุณกำลังมองหา แต่แล้ว คุณจะบอกฉันว่า คนคนนั้นไม่ใช่เปลวเพลิงคู่ของฉันใช่ไหม ใช่และไม่ บางครั้งมันเกิดขึ้น และอีกครึ่งหนึ่งของคุณถูกใช้จากโลกที่สูงกว่า ผ่านบุคคลคอนกรีต สิ่งที่พบได้บ่อยที่สุด เมื่อซีกหนึ่งของทั้งสองซีกจุติออกมา อีกซีกหนึ่งกลับไม่ได้จุติมา เหตุใดเราจึงรู้สึกเช่นนี้ เมื่อได้พบเปลวเพลิงคู่ของเราแล้ว เพราะจากระนาบที่เขาอาศัยอยู่ เขาคิดถึงเรา เขาปรารถนาดีและมีความสุขของเรา ต้องขอบคุณความเชื่อมโยงอันลึกลับที่รักษาไว้ ระหว่างทั้งสองซีก เธอจึงรวบรวมความปรารถนาของเราไปสู่ชีวิตที่สูงขึ้น สู่ความงาม และสามารถเข้าสู่สิ่งมีชีวิตอื่น โดยแสดงตัวตนต่อหน้าเราในช่วงเวลาหนึ่ง ข้อเท็จจริงนี้อธิบายว่า ผู้หญิงสามารถเห็นร่างอันเป็นที่รักของผู้ชายคนหนึ่งได้ เปลวเพลิงคู่ของเธอได้ทะลุเข้าไปในที่อาศัยทางโลกมาระยะหนึ่งแล้ว แสดงตัวออกมาผ่านสัญญาณ และสัญญาณที่เป็นรูปธรรม โดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น หมายความว่ามันกำลังเกิดขึ้นกับตัวมันเอง แต่โดยทั่วไปแล้ว ผู้หญิงหรือผู้ชายในทางกลับกัน เนื่องจากปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นเหมือนกันทุกประการสำหรับทั้งสองเพศ รู้สึกถึงความต้องการที่จะสัมผัสประสบการณ์ การแลกเปลี่ยนทางกายภาพ กับบุคคลที่เป็นเป้าหมายของความรักของเธอ จึงทำให้เกิดการจากไปของเปลวเพลิงคู่ของเธอ ที่คุณจะต้องเดินจากไปด้วยความโศกเศร้าอย่างเห็นได้ชัด ผู้ชายส่วนใหญ่ฉวยโอกาสจากความสับสนของผู้หญิง ที่รับพวกเขามาเป็นเปลวเพลิงคู่ของเธอ จนกระทั่งเธอค่อยๆเรียนรู้ว่าความรักอันยิ่งใหญ่ของเธอนั้น ไม่มีอะไรมากไปกว่าการโกหกและขโมย บัดนี้เปลวเพลิงคู่ของเขาทิ้งเขาไป แม้ว่าบางทีภายหลัง เขาจะพบมันอีกครั้งในชายอื่น ตราบเท่าที่ยังไม่เข้าใจแง่มุมอันศักดิ์สิทธิ์ของความรัก ทั้งสองซีกจะได้สัมผัสถึงการพบกันที่แท้จริง แล้วจะได้รักกัน ห่มผ้าแสงมนต์ ห่มความสุขของตัวเอง โดยไม่อยากไปไกลกว่าสัมผัสอันละเอียดอ่อนเหล่านี้ เพราะรู้ดีว่าถ้าทำ ดังนั้นพวกเขาจะสูญเสียการติดต่อกับแสงดึกดำบรรพ์นี้ แต่ก่อนจะถึงสภาวะอันประเสริฐเช่นนั้น ตนต้องประสบกับความขมขื่นมามากเท่าใดแล้ว พูดได้เพียงว่า ฉันอิ่ม ฉันเต็มกลืนแล้ว รู้สึกเป็นทุกข์ ไม่สบาย ฉันไม่พบความสุข ความสงบแต่อย่างใดไว้ในครอบครอง เป็นเรื่องที่แย่มากอย่างแน่นอน ที่มีผู้หญิงหรือผู้ชายมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยที่ไม่เคยพบความสุขที่ยั่งยืนเลย แม้จะประสบกับความล้มเหลวและความผิดหวังก็ตาม มีชายหญิงกี่คนที่ยังคงเชื่อว่า ไม่ใช่เพราะความเข้าใจความรักที่บกพร่อง แต่เป็นเพราะพวกเขายังไม่พบคนที่เหมาะสมกับพวกเขา สิ่งมีชีวิตในอุดมคติ เปลวเพลิงคู่ของพวกเขา การเผชิญหน้ากับเปลวเพลิงคู่นั้น ประการแรกคือ กระบวนการทางจิตที่ส่วนที่สูงกว่าของคุณ ดึงดูดส่วนที่เสริมของมัน คุณต้องทำงานให้กับตัวเองมาเป็นเวลานาน เพื่อที่จะคู่ควรที่จะดึงดูดครึ่งสวรรค์ของคุณ แต่ในที่สุดเมื่อคุณจัดการเพื่อการสร้างการเชื่อมต่อได้ คุณจะรู้สึกว่ามันอยู่ที่นั่น เพราะมันอยู่ในตัวคุณ คุณต้องการที่จะหาคู่ชีวิตของคุณหรือไม่ ตั้งสมาธิที่แสง แล้วเปลวเพลิงคู่ก็จะมาดึงดูดด้วยแสงนี้ ที่มันจะส่องมาที่คุณ คุณไม่รู้ว่าเปลวเพลิงคู่ของคุณอยู่ที่ไหน แต่เธอรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน แค่รอจากภายในก็พอแล้ว เธอจะมา